ขอพาท่านมารับฟัง ประวัติความเป็นมาเขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร แบบสั้นๆ สำนักงานเขตห้วยขวาง เป็นเขตชั้นใน ที่มาของชื่อ ห้วยขวาง มาจากในอดีตพื้นที่นี้ ในฤดูฝนจะเต็มไปด้วยพื้นน้ำในลักษณะบึงและห้วยเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากเป็นที่ลุ่ม การเดินทางภายในพื้นที่ยังต้องอาศัยการเดินทางด้วยเรือ ก็จะพบว่ามีห้วยน้ำขวางอยู่เสมอ จึงได้ชื่อดังกล่าว เขตห้วยขวางตั้งขึ้นครั้งแรก โดยแบ่งพื้นที่การปกครองบางส่วนมาจากเขตพญาไทตามพระราชกฤษฎีกา แบ่งเขตกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก โดยเป็นเขตปกครองลำดับที่ ยี่สิบสี่ ของกรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยพื้นที่ปกครองสองแขวงคือแขวงห้วยขวาง และแขวงบางกะปิ เนื้อที่ประมาณ สิบสี่จุดเก้าห้า ตารางกิโลเมตร ต่อมามีพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงพื้นที่เขตพญาไท เขตห้วยขวาง เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้โอนพื้นที่แขวงดินแดงของเขตพญาไท และสามเสนนอกของเขตบางกะปิ มาขึ้นกับเขตห้วยขวาง ขณะเดียวกันได้โอนพื้นที่บางส่วนของแขวงห้วยขวาง และแขวงบางกะปิ ไปรวมกับแขวงสามเสนใน และแขวงมักกะสัน ของเขตพญาไท ตามลำดับ โดยมีผลบังคับใช้ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดังนั้น เขตห้วยขวางจึงมีพื้นที่ปกครองสี่แขวงคือแขวงห้วยขวาง แขวงบางกะปิ แขวงดินแดง และแขวงสามเสนนอก เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดแปดสามแปด ตารางกิโลเมตร เนื่องจากเขตห้วยขวาง มีการขยายตัวของประชากรในอัตราสูงมาก ดังนั้นผู้บริหารกรุงเทพมหานครจึงเสนอออกประกาศกระทรวงมหาดไทย เปลี่ยนแปลงพื้นที่เขตพญาไทเขตราชเทวี เขตห้วยขวาง และตั้งเขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ลงวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยแบ่งแยกพื้นที่บางส่วนของเขตห้วยขวาง เขตพญาไท และเขตราชเทวี ไปจัดตั้งเป็นเขตดินแดง มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมา ปัจจุบันเขตห้วยขวาง มีพื้นที่ปกครองสามแขวงคือแขวงห้วยขวาง ห้าจุดสามสี่สอง ตารางกิโลเมตร แขวงบางกะปิ ห้าจุดสี่ศูนย์แปด ตารางกิโลเมตร และแขวงสามเสนนอก สี่จุดสองแปดสาม ตารางกิโลเมตร ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดขอบคุณ กันด้วยนะคะ